สวัสดีครับมาพบกับวิเคราะห์บอลทุกวันเช่นเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ดสามคู่จะได้เรียงให้ฟังกันก่อนจะไปนะครับไปดูผลงานในกลุ่ม วี พี เมื่อวานหน่อยเมื่อวาน วี พี ให้ไปสองคู่นะครับเข้ามาหนึ่งอีกคู่หนึ่งโดนนะขาดทุนไปนิดหน่อยครับแต่ผลประกอบการโดยรวมยังดีอยู่นะครับผมหากใครอยากได้บอล วี พี แบบนี้นะครับแอดไลน์ที่คุณเห็นบนมุมจอหรือลิงก์อยู่ในคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับส่งตรงให้ท่านทุกวันเดี๋ยวไปดูวิเคราะห์บอลวันนี้กันดีกว่าคู่แรกนะครับขอนอกใจบอลโลกหน่อยคู่แรกไปศึก เอฟ เอ ครับนะครับแคริงตันเปิดบ้านรับการเยือนของบาร์เน็ตนะครับคู่เตะเวลาสี่ทุ่มนะราคาตอนนี้แอคลิงตันนะครับต่อหนึ่งลูกนะครับความน่าจะเป็นของเกมนี้คิดว่าวันนี้ทีมเยือนบาร์เน็ตนะครับน่าจะจอดป้ายแค่รอบสองแน่นอนแม้ล่าสุดเพิ่งบุกเอาชนะเชมฟอร์ดได้นะครับ สองศูนย์ แต่การเผชิญหน้าแอคลิงตันซึ่งมาตรฐานเหนือกว่าเยอะนะแถมศักยภาพขุมกำลังยังดูห่างก็พอสมควรนะครับผลงานช่วงหลังอาจจะแน่เอานอนลำบากนะครับแต่อย่างน้อยๆสี่แมตช์ท้ายทุกรายการนะครับก็คว้าชัยไปถึงสามหนเลยทีเดียวแพ้ไปแค่หนเดียวนะยิ่งไปกว่านั้นนะครับได้เตะในบ้านตัวเองด้วยพวกเขายิ่งได้เปรียบนะครับเมื่อพิจารณาจากเรทจากภาพรวมต่างๆนะครับอยู่ต่อครับสบายใจกว่าคู่แรกไปแอคลิงตันนะครับคู่ที่สองฝรั่งเศสนะครับพบเดนมาร์กเตะห้าทุ่มนะครับราคาตอนนี้ฝรั่งเศสต่อครึ่งลูกนะความน่าจะเป็นนะครับนัดที่แล้วฝรั่งเศสนะครับแชมป์โลกยี่สิบนาทีแรกเล่นกันไม่ออกเลยนะตกเป็นฝ่ายตามออสเตรเลียนะครับแต่หลังจากนั้นก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับโชว์ศักยภาพโชว์คุณภาพการเล่นที่เหนือกว่าเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับขณะที่ทีมชาติเดนมาร์กนะครับนัดเปิดสนามของตัวเองเนี่ยเสมอตูนิเซียไป ศูนย์ศูนย์ นะครับพวกเขามีโอกาสพังประตูสวยๆนะครับหลายหนแต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยขาดความเฉียบคมไปเยอะนัดนี้เจองานที่หินขึ้นเป็นงานที่ยากสำหรับทีมเดนมาร์กนะครับที่จะหยุดเกมบุกของฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเลยมองว่าฝรั่งเศสน่าจะชนะไปได้ครับคู่ที่สองไปที่ฝรั่งเศสนะคู่ที่สามครับอาร์เจนตินาพบเม็กซิโกคู่ที่เตะเวลาตีสองนะครับราคาตอนนี้อาร์เจนตินาต่อหนึ่งลูกลบห้านะความน่าจะเป็นนะครับอาร์เจนตินาเนี่ยเกมแรกแพ้แบบช็อกโลกให้กับซาอุนะครับหนึ่งต่อสองแบบล็อกถล่มทลายนะหากอยากเข้ารอบเกมนี้พวกเขาต้องชัยชนะให้ได้นะครับแต่วันนี้เจอกับทีมเม็กซิโกถือว่าไม่ใช่งานง่ายเท่าไหร่นะครับของทัพอาร์เจนตินานะเลทเปิดไม้อาร์เจนตินาต่อหนึ่งลูกลบห้าแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อครับเชื่อว่าเจนตัวนี้จะมีแรงผลักดันที่สูงมากๆนะครับที่จะเก็บชัยในเกมนี้เพราะพวกเขายังไม่มีแต้มเลยนะครับน่าจะสู้สุดใจแน่นอนเพราะฉะนั้นคู่ที่สามไปที่อาร์เจนตินาครับรอลุ้นเม็ดสองกันดีกว่าจบไปแล้วนะครับสามคู่เดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังกันคู่แรกนะครับไปที่แอคลิงตันคู่ที่สองไปที่ฝรั่งเศสครับคู่สุดท้ายไปที่อาร์เจนตินานะขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีอีกหนึ่งคืนครับก่อนจากกันฝากกดไลค์กด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีทุกๆวันสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ